บรรยากาศยามค่ำคืนของชาว หาดใหญ่ ในย่านของกิน ชาวกลางตอนกลางคืนนะครับผม ก็คือหลังโรงแรมฟลอริดาครับ จะมีของกินหลากหลายมากมายและที่สำคัญคือ ราคา ไม่แพง เดี๋ยวพอช่วงดึกดึกๆอะครับคนจะเยอะมาก นี่ครับ ป้ายฟ้าๆเลยครับซาลาเปาโกอ้วน ซึ่งเป็นที่แน่นอนครับว่า คนอลังการ คนเยอะมาก เดี๋ยวเรามาที่เกสต์เฮาส์นะครับผมเกสต์เฮาส์สวยราคาประหยัดและก็อยู่ใจกลางเมืองของ ของหาดใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เห็นไหมครับปากซอยก็มีพวกของกินเยอะแยะครับ นี่ไงเจอแล้ว นี่เรามาแล้วครับผม เก็ต กิตเฮา เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ชื่อฉางใกล้นิดเดียวครับเพราะว่าที่นี่มันเป็น แหล่งใจกลางเมือง นี่ เจ้าของอ่ะอยู่แถวไหนครับบอกหน่อยครับโฆษณาหน่อยครับ
ไปไปไหนครับถามก่อน
ที่เกสต์เฮาส์เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนก่อน
อ๋อเกสต์เฮาส์นะครับอยู่อ่าถนนประชารักษ์ครับ ปากซอยมีน้ำร้านน้ำสมุนไพรครับเห็นได้ชัด
นี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวไหนครับ
ครับ ไปทงเสียงตึงไปมูลนิธิมูลนิธิเสียงตึง
โอเคบาย
เราจะมีงานตรุษจีนนะครับ
ตอนนี้เลยก็อยู่ที่มีเป็ดกะละมังนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกัน แบบ รวดเดียวจบ เฉาก๊วยสตรอเบอรี่ปั่น ส้มตำเจตุกนะครับ บรรยากาศงานล่มลื่นมากครับผมเทศกาลกินเจ ปี หกสิบห้า อันนี้มันเป็นวันเหมือน
งานตรุษจีน
เหมือนซ้อมเออตรุษจีนแหมเทศกาลกินเจ ตอนนี้บรรยากาศก็ อยากให้เห็นนะครับก็คือ ให้นั่งได้แต่ก็รักษาระยะห่างกันอยู่ โอ้อันนี้น่าสนใจ ลุงสวัสดีครับ ข้าวขาหมูข้าวขาหมู <laughs> มาเที่ยว ต้องไปหาญาติอีกไงครับก็เลยมาไม่ได้ เดี๋ยวมาเถอะ พอลุงรัด ไอ้จันนี่มีผัดกะทิ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เฝ้าเองเลยเหรอ ได้ครับ บรรยากาศร่มรื่นสบายสบาย
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่เมื่อท่านเดินผ่านไปผ่านมาแล้วอากาศร้อนๆนะครับ ลองแวะมาจิบเฉาก๊วยกัน
เออไฟไม่ติด มัน save หน้าจอพลังงาน ตอนนี้มันก็เป็นงาน warm ครั้งแรกใช่ไหมพี่หมายถึงว่า warm วันแรก
ใช่จริงๆงานเริ่มวันพรุ่งนี้
เฮ้ย อ่าวันนี้ก็ warm ก่อน
แต่วันนี้ก็คือเตรียมก่อนก่อนที่จะเข้างานในวันพรุ่งนี้
โอ้โหนันทวันแกงส้มขายดีอีกแล้วครับแบบไม่มีโต๊ะแบบ
มาอีกแล้วครับ
หมดสนิทอะไรจะขายดีปานนี้
ยังไม่ขาย
เอาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ ยูทูบเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหม นี่ก็เป็น ตอนนี้เป็นบรรยากาศวันแรกงานมันจะมี สามเอ็ดใช่ไหมพี่
สามสิบเอ็ด มกราถึงเก้ากุมภา
นี่ถ้าต่ออีกห้าวันนี้ได้ได้เทศกาลไอ้นั้นเลยนะ
ครับ
วาเลนไทน์
วันที่แปดเป็นวันแห่พระ
อ๋อที่แปดแห่พระแห่รอบเมือง
ใช่แห่พระตอนเช้าตีห้าแล้วก็
ตีห้า
หกแล้วก็หนึ่งทุ่มลุยไฟ
ได้ข่าวว่าไฟเสียงตึงนี้ ไฟเสียงตึงนี่เป็นไฟที่แบบสุดยอดมากใช่ไหมครับ
ปากปากเซียนน่ะ อยากลองจังเลย
เจอเท่าแก่ทุ่งลุงครับสวัสดีครับเฮียตี <laughs> โอ้โหนี่แจ็คจำไม่ได้เลยถ้าไม่อยู่กับมึงเนี่ย <laughs> รออ่ะ เที่ยวมาเดินเที่ยว ถ่ายเล่นๆ <laughs> นี่ก็เวียนรอบหนึ่ง
ต้องไปออกไปดูบรรยากาศโคมไฟด้านนอก
คนเบื้องหลัง คนเบื้องหลัง <laughs> ไม่ดีสักอย่างเลยทั้งทั้งวัวทั้งควายเลย
ยินดีทางนี้
ไม่อ๋อเหรอ เราไปดู ที่ศาลเจ้า งานนี้มีจุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะพี่นะ
ครับ
อันนี้เราจะอยู่ในโซนสวนหย่อม มันก็สวนหย่อมหมดใช่ไหม
ใช่
นี่ มีให้ถ่ายรูปเยอะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบูธ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน แต่วันนี้มันเพิ่งเป็นวันแรกซึ่งเขายังไม่เปิดร้านเลยก็เลย ร้านค้ายังไม่มาเยอะ
มามาแล้วมาแล้วเจ้า
มาแล้ว นี่คือ เรื่องนี้ต้องให้พี่ลินครับพี่ลินแนะนำหน่อยครับ องค์นี้คือ
เทพเจ้ากวนอู
เทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ นี่เจ้าแม่ กวนอิมนะครับ นี่คือองค์เทพเจ้า ต่างๆนะครับมากราบไหว้ขอ ขอพรได้ ซึ่ง เยอะมาก อาจารย์อาจารย์ <laughs> ครับและตอนนี้เราก็ พาทุกท่านชมกัน ครบแล้วนะครับผมกับเทศกาล ตรุษจีนปีหกห้า แล้วก็ วันนี้คนเขายังไม่มากทีของอะไรก็ยังน้อยอยู่อยากให้ทุกคนทุกคนได้มากันนะครับผมเพราะมันมีวันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่เก้า วันที่แปดมีแห่พระรอบเมืองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก๊อฟกับกบครับบ๊ายบาย